ครับ สวัสดีครับ ผมสิทธิ์ กาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราจะไปบินกันที่ เชียงคาน แต่ว่า เอ่อทางผ่านมานี่มีร้านกาแฟสวยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เราก็แวะตะกี้เข้าไปข้างในมาแล้ว สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่มีปิกาจูด้วย ร้านกาแฟนี้ชื่อว่าร้าน ชิลชิลคาเฟ่ สวยงามนะครับ รอบนอกก็ดูแล้ว สวยร่มรื่น ร่มรื่นดีมาก นี่มีเทพีเสรีภาพด้วย ลานจอดรถก็ กว้างขวางนะครับ ลานจอดรถกว้างขวาง อ่านี่ครับ สาวกาฬสินธุ์ ตอนนี้อยู่ชุมแพครับผมกำลังเดินทางไป เอ่อเชียงคานแต่แวะทานกาแฟข้างทาง เอ่อร้านสวยมากข้างในนี่บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับผม นี่ เดี๋ยวดูรอบรอบข้างก่อนครับ ร้านสวยมาก มีขายกาแฟขายไอติมขายน้ำขายกับข้าว มีทุกอย่างเลยครับ มีลานจอดรถก็กว้าง เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับผม สวย อ่า น้องยักษ์น้องยักษ์สวัสดีครับผมเดี๋ยวแวะข้างทางนี่หุ่นยนต์หุ่นเหล็กครับเดี๋ยวเราแวะทานกาแฟกันครับ ร้านชิลคาเฟ่ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เอ่อมีประตูทางเข้า ตอนนี้มีไอติมอยู่หนึ่งแท่งครับไอติม ครับ ร้านเปิดเวลา เก้าสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอ้ ดึง ปึ๊บนี่ครับบรรยากาศในร้าน สวยงามครับ ชิลคาเฟ่ครับผม สวยงามครับบรรยากาศเย็นดีแอร์ก็เย็นฉ่ำสบาย นี่ถึงมาก็ตรงนี้จะมี ลงชื่อครับ วัดเช็คโควิดจุดล้างมือมีพร้อมครับผม เอ่อนี่ครับอุณหภูมิ สามสิบหกจุดห้า ปลอดภัยครับ โอเค ร้านหน้าร้านสวยนะครับ เมนูเยอะแยะมากมาย ครับเจ้าของร้านใจดีครับ <laughs> บรรยากาศที่นั่งในร้านนะครับ เพลงเพราะๆบรรยากาศเย็นๆแอร์เย็นสบาย ทางนี้มุมของฝาก อืมบรรยากาศน่า อืมไอติมชาเขียวสุดหนุ่ม กักสุดหล่อนะครับพลขับวันนี้ โอ้ร้านสวยงามมากครับ น่านั่ง โอ้ อากาศเย็นสบายดีครับ ถอยกล้องนิดนึง ด้านหลังครับร่มรื่น ก็เย็นอากาศเย็นอยู่แล้วก็ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเชียงคานยังไงก็ จะได้จะถ่ายทอดสดอีกทีหนึ่งตอนถึง เราเดินเที่ยวที่เชียงคานครับผม สวัสดีครับ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมกัน
สวัสดีครับ
เออ ถ่าย